ฮัลโหลก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม BOOMZ Origin คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปลง dungeon หลายคน อ่าไปที่ท่าเรือนะครับนี่ dungeon หลายคน ซึ่งตอนนี้ เกมเขาได้ปลดเลเวล สี่สิบห้า มาให้เราแล้วนะครับ ด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่ให้เราฟาร์มในระดับถัดไปนะครับ ก็คือ งานกีฬา Gulu สำหรับด่านนี้นะครับ ในระดับยากผมได้ลงไว้แล้วนะครับเขาก็จะแนะนำพลัง สองหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นไป ซึ่งด่านนี้มันไม่ยากนะครับ แต่ว่ามันจะมี mechanic ใน step ไอ stage แรกอ่ะมันมันมี mechanic มา ให้เราต้องแก้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเราพลังไม่ถึงหรือว่า damage ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในคลิปที่ผมลงผ่านก็แล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูที่ของ drop กันก่อนนะครับ อ่าระดับยากนะ ของ drop ก็จะมีตั้งแต่หินบวกนะครับ มีศิลา หินศิลานะครับ แล้วก็จะมีดาวกระจายฟ้า อาวุธฟ้านะครับ แล้วก็จะมีชุดเซตที่เป็นชุดของอ่า Gulu แล้วก็จะเป็นพวกมุก damage อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งของหลักๆที่ คนน่าจะหากันก็คือชุดนะครับ ชุด costume อันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า แบบ มี Gulu สวนสนุก Gulu ฟ้าอ่อน Gulu สับปะรด Gulu ทะเลลึก แล้วก็ Gulu ลายพรางครับ ซึ่งในบรรดา ห้า ตัวนี้ ผมยกให้ Gulu ฟ้าอ่อนเนี่ยสวยที่สุดแล้ว เป็นชุดที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับ แล้วก็อีก สองตัวก็คือ Gulu สวนสนุกกับไอ้เจ้า Gulu ลายพรางนะ มันปั่นดีตัวนี้ แล้วก็มุก damage นะครับ มี drop ในด่านนี้นะ แล้วก็จะเป็นอาวุธฟ้านะครับ อย่างเช่นดาวกระจายกับ ไอ้ตะกร้าผลไม้นะครับ อ่าแล้วก็ของ drop หลักๆในชั้นในในด่านนี้ก็คือหินศิลา มันจะเหมือนของดันไก่เลยนะครับ ก็คือหินศิลาแล้วก็ชุดนะ ที่คนจะตามหากันสำหรับอันนี้ ผมได้ลงผ่านไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในคลิปให้ก็แล้วกัน อ่า แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอฝากร้านเติมเกมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน Inblack termgame เติม BOOMZ Origin แพ็คใหญ่จาก สามพันเจ็ดร้อย บาท ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาท เติมถูกปลอดภัย ต้องร้าน Inblack termgame ถูกทะลุมิติ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มาก็ มาเตรียมตัวในหน้าดันนะครับ นี่ก็ลุยเลยนะครับ ซึ่ง stage แรกนะครับ stage แรกเราจะต้องสู้กับ Gulu นักมวยตัวนี้นะครับ เป็นบอสชั้นแรกนะ mechanic ของมันก็คือ มันจะมีการโกงเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ากรรมการโดน อ่าปากระป๋องโค้กใส่ เจ้านักมวยนี่มันก็จะตีเราคนละทีนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ชุดบวกแปดบวกเก้ากันหมดแล้วนะครับ มันก็เลยจะดูไม่แรงเท่าไหร่โดนนะครับ เราก็ทำ damage ไปนะครับ ทำ damage ไปประมาณสาม turn อ่ะ สองถึงสาม turn นะ คนละนะ คนละสอง สองถึงสาม turn เมื่อกูรูนักมวยเนี่ย มันทำการ buff เมื่อไหร่นะครับ buff ที่เป็น buff ดาบหรือว่า buff เกราะเมื่อไหร่เนี่ย ให้เรา อ่าเคาะกรรมการนะครับ ที่หลับอยู่ข้างบนนะ ที่โดนปาป่องโคกใส่ ให้เราเคาะใส่กรรมการ แล้วกรรมการเขาจะมาปลดอ่าปลด buff ของไอ้เจ้ากูรูตัวนี้ให้เรา แต่ว่าตี้ผมเนี่ย เขามีบวกสิบสอง สองคนนะครับ แล้วก็บวกสิบเอ็ด อย่างผมก็บวกสิบเอ็ด แล้วอีกคนนึงก็น่าจะบวกสิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ ผมจำไม่ได้นะ มันก็เลยค่อนข้างชิล อ่ะนี่นะครับ จะมีคนโยนป่องโคกให้กูรูเขาจะได้ buff ดาบนะครับ แล้วต่อย อ่ะอันนี้ก็คือคนนี้เขาบวกของเยอะแล้วนะครับ มันก็เลยโดนค่อนข้างที่จะเบา ตี้ผมก็เลยจะยิงอย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่าอธิบายแล้วก็สอนให้ในคลิปก็แล้วกัน ซึ่ง มันก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าตอนนี้พลังทุกคนน่าจะ สามหมื่น สี่หมื่น ขึ้นกันหมดแล้ว มันชิวๆครับ มันง่ายกว่ามังกรมากนะด่านนี้ อ่ะกรรมการโดน อ่ากระป๋องโค้กปาใส่อีกแล้วนะครับ อ่ะ แล้วไอ้เจ้าบอสกูรูตัวเนี้ยที่เป็นนักมวยเนี่ยเขามีสองชีวิตนะครับ อ่ะเมื่อกี้นี้หมดพลังไปแล้วนะ ก็ อ่ากลับมามีอีกชีวิตหนึ่งนะครับ เราก็ยิงต่อไป อ่าไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับ ในเฟสหนึ่งเฟสสองนะ เราตีเขาก็ buff แล้วเขาก็มาตีเราต่อแค่นั้นนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราตีเขา อ่าตายช้าเนี่ย ให้รีบเคาะ ใส่กรรมการนะครับ แล้วเขาก็จะปลด buff ให้เราแค่นั้นเอง stage นี้ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ตี้ค่อนข้างแข็งก็ยิงบอสไปอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครพลัง สี่หมื่น แล้วเนี่ย สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น เนี่ยมาลงน่าจะชิลเหมือนกันนะครับ ไม่ยากนะ แล้วก็ผมจะ spoil ให้หน่อยหนึ่งก็แล้วกัน ในอนาคตนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหน ไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงกูรูต่อยมวยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ เท่มากๆนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ดู skill นะว่า skill เขาทำอะไรได้บ้าง อ่านี้ผมก็ลอง test ดูนะว่าคนที่โดนเนี่ยโดนล็อกห้ามบินห้ามเดินเนี่ย ถ้าเกิดกดล้างมันจะลบกี่สถานะอ่าสรุปก็คือลบได้แค่สถานะเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องพกมา พกเลือดพกเอ่อโล่พกพาวมาดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองของผมนะ อันนี้ก็ จบไปแล้วนะครับ stage แรกนะ กรรมการนับเรียบร้อยอ่ะ ไม่ยากนะครับ ยิงอย่างเดียวเลย ถ้า damage ถึง แต่ถ้า damage ไม่ถึงแล้วศัตรูได้ buff armor เมื่อไหร่เนี่ย แนะนำว่าให้คนหนึ่งรีบเคาะกรรมการครับประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ก็มาลุยต่อ stage ที่สอง ซึ่ง stage ที่สองเนี่ย มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการโจมตีครั้งที่สามของบอสเนี่ยจะรุนแรงมากๆเลยนะครับ สำหรับ mechanic ของชั้นนี้ เขาจะมี buff ให้ผู้เล่นนะ เป็นเหมือนด่านที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ด่านนี้มาให้เราฟาร์มของนะครับ ก่อนที่จะไปเจอด่านยากในด่านสุดท้ายนะ อ่า ด่านสุดท้ายนี่หมายถึงเป็นด่านไอ อ่าห้วงมิตินะครับ ไอ้เจ้าด่านนั้นนี่คือน่าจะยากอยู่พอสมควร โอเคมาคุยกันที่ด่านนี้ต่อนะครับ ซึ่งด่านนี้สังเกตวงสีสีด้านด้านล่างนะครับ ถ้าใครอยู่ตรงสีแดงจะได้ buff damage นะครับ ถ้าใครอยู่ตรงสีฟ้าจะได้ buff armor และถ้าใครอยู่ที่ buff สีเขียวจะได้ heal นี่นะครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่ตรง buff สีแดงนะ ผมก็ยิงไปเลย ไม่ต้องขยับนะครับ ถ้าใคร อยากจะได้ buff ก็เดินมาเอา buff ก็ได้นะครับ turn แรกๆเรา อ่าเดินเก็บ buff ไปก็ได้ นี่ก็ ทำ damage กันไปนะครับ turn แรกบอสจะเปิดอ่าเปิด shield นะครับ เปิดโล่ทำให้โดน damage เบาลง ก็ตีไปนะครับ เป็นด่านที่ค่อนข้าง chill อยู่นะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาฟาร์มหาชุดมากๆเลยด่านนี้ แล้วก็เป็นด่านท้ายๆสำหรับคนที่อยากจะได้ศิลาเอาไปอัพตัวละครเพิ่มนะครับ เพิ่ม stack อันนี้ก็โจมตีครั้งละพันสามนะครับ แล้วเขาก็จะลดอ่าลดเกราะเราด้วยนะครับ อันนี้ก็ ตีไป ก็ทำ damage อย่างเดียวนะครับ ชั้นนี้ไม่ได้มี mechanic อะไรยากมาก ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างจะชิวๆ ผมก็ตีไปเก้านัดเพื่อที่ว่าหวังคินะครับ สำหรับใครที่จะกด บวกสองแล้วก็คูณสามเนี่ย ผมแนะนำว่า ต้องกดห้าสิบได้ด้วยนะครับ มันถึงจะคุ้มค่านะ damage มันจะคุ้มค่ามากกว่านะครับ ก็พลังงานในการกดแบบนี้จะใช้อ่า stamina อยู่ที่สามร้อยห้านะครับ อันนี้ก็ครั้งที่สองนะครับ โจมตีเขาก็จะผลักคนหนึ่งออก แล้วก็ตีติดคีนะครับ ก็ไม่ได้แรงมาก ทีนี้ใครอยากได้ buff อะไรก็เดินไปเก็บได้เลย คนนี้เขาก็เดินไปเก็บ buff อ่า เป็น buff โจมตีนะครับ นี่ผมก็เดินมาเก็บสีเขียวนะครับ มาเก็บให้ดูนะ ว่าอันนี้คือ buff เลือด buff heal นะครับ คนที่อยู่ buff ตรง damage อยู่แล้วก็ทำ damage ไปเลยชิวๆ นี่เขาคลิกันค่อนข้างแรงเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็รออาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่ผมอยากได้นะ มันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างดี นั่นก็คือคบเพลิงนะครับ สำหรับสายพลังงานสายคีเนี่ย เป็นอาวุธที่ดีมาก อ่ะ นี่เขาก็ buff damage มาแล้ว การโจมตีครั้งที่สามของบอสเนี่ยจะแรงนะครับ โดนคนละ สามพัน เลย ซึ่งถ้าใครเลือดน้อยก็น่าจะเจ็บหน่อยนะครับ แต่อันนี้เขาน่าจะเลือดเป็นหมื่นกันแล้ว ก็เลยชิวๆ เขาก็ยิงไปนะครับ พาวครั้งละหมื่นสาม damage แรงมากคนนี้ ก็ทำ damage เพิ่มใกล้จะจบแล้วนะครับ โอเค อีกคนนึงพาวก็น่าจะจบแล้วนะครับ คลิสองหมื่น อ่ะ ก็ไม่ยากนะครับ ด่านนี้ อ่ะ มาดูกันที่ของ drop นะครับ ก็จะเป็น อ่ะ มีมุก มีศิลานะครับ ศิลา แล้วก็ผมเปิดได้แหวนนะ ก็จะมีพวกชุดด้วยนะครับ แต่ว่าก็ออกยากนิดนึง โอเค วิธีการลงก็ไม่ยากนะครับ ถ้าพลังเหลือๆเนี่ย มันก็จะผ่านชิวๆนะครับ แต่ก็ถ้าใครพลังไม่ถึงก็ลงตามที่ อ่า ทำตามที่ผมบอกนะครับ มันจะได้ผ่านได้สะดวกแล้วก็สบายมากขึ้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม เราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ